ก็สวัสดี เอฟ ซี ปืนใหญ่ทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามาดูสายเลือดของเจ้าปืนใหญ่ กับสายจุกเทา แล้วก็ ที ดับเบิลยู สิบเจ็ด ในการผสมมาออกในสไตล์ พม่านะฮะ คือพม่าเชิงง่อน คือตัวนี้จะเป็นออกมาแนวจุกนะฮะ ส่วนของที่แข้งเขียว ก็คือมาจาก ของ ที ดับเบิลยู สิบเจ็ด ตัวเทา ผสมออกมาแล้วมันจะเป็นออกไก่สีขาวออกแข้งเขียว มันจะมีบางตัวหลุดออกมาเป็นสีขาวแล้วนะแข้ง อันนี้ค่อยๆพัฒนาแข้งไปให้มันเข้าสมดุลกับ ตำราเขา ก็คือ สามแสนสิบเจ็ด หมูเทาแดงหรือจุกเทาแดงฮะ จุกเพชร สีก็จะเป็นทางไปทาง ปืนใหญ่ ที บิว ที ดับเบิลยู โดยลักษณะของปืนใหญ่แล้วจะเป็นไก่โยกล่าง โยกถอดถอยล่าง แต่จุกเทาจะเป็นโยกหนุนหน้าคางตีสองหน้านะฮะ โยกถอดถอยหน้าตรง มีชิ่งมีเอี้ยวฮะ การผสมกับปืนใหญ่ของ โยกล่างกับโยกหนุนหน้าคอ มันจะคล้ายๆออกแบบว่าจับหูข้างฮะ แล้วก็บางทีก็ เขาขึ้นบนก็จับหน้างอนตีเหมือนกันลักษณะ นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยสำหรับท่านที่ เคยติดตามสายเลือดของ เจ้าปืนใหญ่มานะพอดีเพจเพจที่ผมเปิด ใน Facebook เก่าซึ่งการเปลี่ยนโทรศัพท์มาแล้วมันเข้าคืนไปไม่ได้นะฮะก็เลยเปิด Facebook ใหม่แต่ชื่อเดิมนะ ก็อีกสักพัก จะทำแบ่งให้นะ โดยการผสมผสานระหว่างจักรพรรดิทองคำเข้าลำพูน จะเป็นออกในแนวสเต็ปโยกถอดถอยเหลี่ยมเชิง คือ สไตล์พม่านะฮะ ไม่บี้ ไม่ถอยมากเกินไปนะฮะ มีเปิดปีกนะเข้าปีก ก็จะพยายามพัฒนาให้มัน ผู้ใช้แล้วก็สามารถเอาไปพัฒนาต่อได้ ครับ ในสไตล์ของมาเชิงง่อนในสายพวกนี้มันจะมี ที ดับเบิลยู คำว่า ที ดับเบิลยู คืออะไร ดับเบิลยู สี่แปด เป็นไก่ที่ยกล่างนะ กับทักษิณจะเป็นไก่พวกเท้าบากัดตีตัว นะ บี ตี ส่วนมากของพวกนี้ไก่ไทยมันจะเป็นสีขาวอยู่แล้วนะ ที ดับเบิลยู ส่วน สิบเจ็ด ยกจะออกเป็นแนวแนวเขียวๆ ออกสไตล์เชิงมากกว่านะ การมาผสมกับไก่ถอยเข้าไป มันก็จะมีถอยเอี้ยวโยกตามสเต็ปฮะ ค่อยๆพัฒนาไป ถ้าทำเป็นพม่าไปเลย มันก็จะเป็น เลือดเลือดพม่าเยอะเกิน มันก็ดูแบบ ไม่ดูเป็นแบบเขาเรียกอะไร สายลูกผสม เน้นเบอร์แข้งนะฮะเล่นแพ้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม